E P สามนะครับ
เออ เออ
ขึ้นมาเร็วเก่ง
ไอ้แก้มมันก็ไม่เก่งนะไอ้เออก็ไม่เก่ง
เย้ เดียวอย่า บอกกัน
เออ
บอกกัน พร้อมก่อนก่อน ไม่ต้องพร้อม อ่า เอ๊ะ ยำยำ นั่นไง เอาพบกันอีกแล้ว
อะไรอ่ะฮะ เออเออ
ขึ้นมาเร็วเร็ว นั่นไง
เออ
กูบาเรอร์สเตชัน อันเนี่ย ทำไมต้องพร้อมกันตลอดเลยนิวไม่ต้องพร้อมกันก็ได้ ไม่ต้องพร้อมกัน เอาพร้อมกันก่อนเอาพร้อมกันก่อน ไม่ต้องไม่ต้องพร้อม นั่นไง
นี่นี่ไปขย้ำอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเล่นดี
มันมัน มือน่ะไปขยุ่มเขาเล่นอย่างนั้นอ่ะเล่นไปเล่นมามันเขี้ยวอ่ะ ทำไม่ได้อะไปขยุ่มคนอื่นเขานะไปโรงเรียนอ่ะ
เชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อ เชื่อ
ผู้การลองท่องกอไก่ให้นิวฟังที่บทที่ที่ผู้การท่องอ่ะ แล้วนิวมันจะจำไหม ฮะผู้การ ลองท่องแบบผู้การท่องอ่ะ
เชื่อ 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 เชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อ
อืม
เชื่อ เชื่อเชื่อ
ๆโอ้
เชื่อ
ยเปิดไปไหน
ห้ามมิดนะห้ามมิดห้ามมิด
เชื่อ
ห้ามมิด
เชื่อ
นิว
เชื่อเชื่อ เชื่อบังเชื่อบังเชื่อ
ไม่กรีดนะแก้มหลับอยู่เห็นไหม
นิว ห้ามวีดห้ามวีด แก้มนอนอยู่อย่าวีดเดี๋ยวแก้มตื่น
เชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อ เชื่อ
อืมอดไม่ได้
ฝ่าพูดกับภาษาญี่ปุ่น
ห้ามวีดด้วยห้ามวีดด้วย
เชื่อ มั่วเชื่อ
ห้ามวีด
เชื่อมั่ว มั่วเลือ ไปไปอะไรอ่ะ นิ้วมอนพ่อรักไปหยิบ บ้านะพูโล อ้า บ้าบ้าเดี๋ยวบุหลอน พี่เบียร์
ดีๆกลัวโต๊ะมันจะกระดกเอาเนี่ย เวลาเนี่ยผู้การ
โต๊ะมันโต๊ะมันโยกอยู่อันหนึ่งนะที่ย่านั่ง
นี่มันนี่ก็โยกเนี่ยโทษ
เออ
ไม่เวลาเหยียบไปเนี่ยถ้าเกิดน้ำหนักมันเยอะกว่ามันก็จะกระดกไปอย่างเงี้ย
น่า
แล้วผู้การก็จะร่วงนะ
ลูกของ
นี่พี่เบียร์เลยนั่งค้ำมาอยู่เนี่ย
<laughs> นั่นน่ะอ่าน้ำหนักตัว มัน มันต้องเอาข้างหน้าออกไปไปเหยียบเงี้ยเต็บเดี๋ยวมันฟังปุ๊บเลย
พี่เบียร์ก็นั่งครับไม่อยู่ดิพ่อ
พี่เบียร์นั่งครับเดี๋ยวเบียร์ก็จะพี่เบียร์ก็จะลุกไปมั่งอ่ะถือจะนั่ง
พี่เบียร์นั่ง
พี่เบียร์เริ่มจะง่วงแล้วเนี่ย
ทำไม เออ
พี่เบียร์ก็นั่งครับไม่อยู่ดิ
เออ
เสือเสือ ว้ายอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ย
ดีนะเนี่ย
เอ้ย
เดี๋ยวไปโดนมุ้งลวดขาดนะเออ
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้
อีกแล้วเหรอ
อร่อย
กินอีกแล้วเหรอกินหลายรอบแล้วนะวันเนี้ย
เอออะไรนะขายบ้างเดียวค่ะ
ขายยาคูอีกเหรอขวดกี่บาท
เออถามมาเอง
สามบาทเองขายใครมั่งอ่ะใครจะซื้อเนี่ย
ขาดทุนนะสามบาทน่ะ
ผู้กันไง ผู้กันจะซื้อ ยังไม่ค่ะ ขาย อานิวสามบาทจ้ะ
ให้ใครมั่ง
อันหนึ่ง
เอาเอามากี่ขวดเนี่ยสองขวดเหรอ
สองขวดเอง
อ่ะแล้วทวดอ่ะ
ไม่เอาช่วยไม่เอาช่วยยังไม่เอาอ่ะ
สองสิบสอง
เอาเถอะแค่สองคนน่ะ
เราจะพักกินยาคูนก่อนนะคะ แล้วก็พักกินยาคูเสร็จแล้วนิ้วมาโดดต่อนิ้วโดดต่อ
ไม่
นิ้วมาต่อ
นิวตันไม่ไปนะแก้มนอนอยู่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นิ้วนิ้วนิ้วน่าจะไปแล้วนิ้วเร็วอ่า
ไม่เอาไม่เล่น
นิ้ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เอาห้องกันก็
ทั้งคู่เจ็บขา เจ็บขาบอกแล้วนิ้วเดี๋ยวโดนคู่ เชื่อ เชื่อ สวยสวยเจ็บ น้ำน้ำน้ำเอ็มเสื้อ เสื้อ เสื้อหวีเสื้อ
ดิวดิวไปทำอะไรตรงนั้นน่ะไม่
อีพีนี้ก็ญี่ปุ่นกันนะ
ไม่ไปเล่นของตรงนั้นนะ
นิวตันไม่เล่นของตรงนั้นลูก
ย่าแช่ฟัน
เชื่อเชื่อเชื่อ
แช่ฟันไว้เดี๋ยวนะ
ขอกันทีได้ตอนนี้เคยอ่ะไอ้ลูกพ่อไม่ใหญ่
ไม่เล่นไม่เล่นไปเล่นอย่างอื่น
เลิกเชื่อ เลิกเชื่อ ลอดช่อง เลิกเชื่อ
ไม่ผ่ กไม่ผัก
เสือเสือเสือ เสือเสือเสือ ว้าว เสือเสือ
เฮ้ย
三学个四十过四
เฮ้ย
呃。
แล้วกินบ้านเดี๋ยว
ฮะ
เอาแทงไปกินบ้านแล้วไง
อะไร
ข้าวเขากัน
我有
ใส่กล่องแล้วอยู่บนรถ
四
เออ
四四有
แล้วจะดาวลวกแล้ว
ไม่ลวกเลย
四四我四
ยังไม่ได้กินวันนี้หรอกเดี๋ยวค่อยไปใส่ตู้เย็นแล้วค่อยลวกไปลวกที่นู่น
จะเอาไก่ทำดิบๆไปอ่ะ
เอาดิบๆไปไงลวกลวกลวกให้แม่ไปไง
三七四四四四四。
เยอะมันแจกใครมันเยอะเกินอ่ะ
嗯，
มันจะให้ใครมันเยอะเกินไป
เก็บไปไป
四六
ให้ไอ้ลิ
เออเก็บไปถุงนึงเอาไปทำมาแค่ถุงเดียวพอ
四呀，
เอาไปให้ลิเขาทำไมก็ได้อย่างเงี้ย
四个，五
อ่าเก็บข้าวโพดไว้ให้กินนะอันนี้อันนี้แกะแล้วให้กิน
四四五
อะไร
ข้าวโพด
五。
ข้าวโพดคั่ว
แม่ไม่กล้ากินเนี่ยมันอายหน่อย กินทอดตอนใหม่ๆ
ทำอะไรลูก
อย่าลืมที่ชาร์จแบตด้วย
เนี่ยสุการแม่เกียมพ่อเกียมไปนะลูก มันจบแล้วมาใหม่ครับ
เฮ้
อืมเดี๋ยวพ่อคงได้ไป
เสร็จแล้ว แต่ว่าคุณชอบเกมนี้เรื่องสุด
เออ อย่าลืมโทรโทรศัพท์
ถ้าก็ว่าคุณชอบคลิปแบบนี้ลืมกด subscribe
ไปบูโบ้บูโบ้อะไร
กดกระดิ่ง กดแชร์
ไปสวัสดีครับตาตากลับแล้ว
ให้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย